สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบอย Excavator หรือว่า6ล้อจันทบุรีนะครับคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมารับชมงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับ อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับบ้านจันเขมอำเภอเขาคิชกูฏนะครับผม ขุดสระ2ไร่นะครับ ยกร่องปลูกทุเรียน20ไร่นะครับ อยู่กับ6ล้อใหญ่6ล้อยางพันหรือว่า6ล้อตีนโตนะครับ จังหวัดจันทร์นะฮะ แล้วก็แคท320 Next Gen นะครับผม โอ้โห นี่นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพา มารับชม6ล้อขึ้นบ่อนะฮะโหดๆนะครับ ชันมากนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือเป็นชั้นที่3นะครับ เป็นชั้นที่3ของสระ2ไร่นะฮะ คิวแรกนะฮะฮีโน่500โอ้ ขึ้นนิ่มมากเลยสบายสบายเลย ลงได้ทีละ2คันนะครับ อีกคันถอยเข้าอีกคันก็ลงไปกับรถข้างล่างนะฮะยักษ์เขียวนะฮะ ยักษ์เขียวเจ้าเด็กก้า FCR 210กระบะทองเรือ กระบะนี่ความยาวอยู่ที่2เมตร ไม่ใช่ดิ อยู่ที่3เมตร3เมตร60นะครับตัวนี้นะฮะ ส่วนความฟางอยู่ที่2เมตร ประมาณ2เมตร 20นะครับ ส่วนตัวขาวนู่นนะฮะตัวขาวนู่นกระบะ4เมตรนะครับตัวที่กำลังตักดินอยู่นะฮะ ตัวนั้นกระบะ4เมตร ความฟางก็ประมาณเท่าๆกันนะครับ2เมตรกว่าๆนะฮะ รถไถก็ใช้เป็นรถไถ108นะครับคูโบต้า M108 อันนี้ก็เป็นชั้นสุดท้ายนะครับที่รถดำที่จะลงไปได้นะฮะ น้ำดีมากเลยนะครับเช้ามาน้ำเต็มเลยฮะ เดี๋ยวเราต้องรีบขุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมาใหญ่ เดี๋ยวจะดูดน้ำกันไม่หวัดไม่ไหวนะ อันนี้ป่าวันครับ เอ้าเจ้าเด็กก้า FGR 210 หรือว่าเจ้ายักษ์ขาว โอ้ต้องดันหน่อยนะฮะ โอ้ยเฮ้ย อุ้ยรอดไหมรอดไหม รอดรอด เอาอยู่เอาอยู่ ใครครับว่า เจ้า forward นะครับ forward MGR 240 remap จัดเต็มนะครับคันนี้ ส่วนช่วงล่างเนี่ยจะเป็นช่วงล่างของฮีโน่นะครับ10น็อตเบรกแห้งกระบะยาว4เมตรนะครับ กระบะไม่ใช่4เมตรนะครับตัวนี้3เมตร8นะครับ โทษทีนะครับท่านผู้ชมตัวนี้3เมตร8กว้างประมาณ2เมตร20นะฮะ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างฮีโน่นะครับ10น็อตเบรกแห้ง ส่วนเครื่องก็ remap มานะครับ กำลังแรงเครื่องก็เครื่อง ตัวนี้ CHK นะครับ CHK 240โอ้รถใครนะ เอาเจ้ายักษ์เขียวนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ช่วงล่างใหญ่มากนะฮะ เพลานี่เป็นเพลาของฮิโน่10น็อตเหมือนกันหมดนะครับเบรกแห้งโอ้ยส่วนเครื่องนี่ก็ remap นะครับ FGR 210 เครื่อง 6HH รหัสเครื่องนะฮะ อู้ บ่อชันมากเลยท่านผู้ชม เอาอีกคันนึงนะครับ ตัวนี้สเปคเดียวกันนะครับสเปคเดียวกันกับยักษ์เขียวคันเมื่อกี้นะฮะ โอ้ทำไมหน้าเลอะแต่ขี้เลน แต่ตัวนี้นี่คอกจะสูงกว่าคันเมื่อกี้นะครับเสริมคอกมา3ไม้ ปิดตัว เดี๋ยวลองฟังเสียงคันนี้นะโหดมากนะฮะ เสียงนิ่มมากเลยเจ้า Next Gen นะฮะ โอ้ ยังรออ่ะ โอ้สบายสบายเลยนะ ไม่ต้องเร่งอะไรเยอะเลย นี่ชอบเสียงท่อคันนี้มากนะครับ หลายคลิปนี่ที่ผมถ่ายไปนี่คันนี้นี่เป็นตัวเปิดเลยนะ เสียงท่อยังโหดอะ ท่อโหลากคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คันนี้นี่ช่วงล่างเป็นของฮีโน่เหมือนกันนะครับ10น็อตกระบะเนี่ยยาวประมาณ3 เมตร ตัวนี้น่าจะสั้นกว่าเขานะครับตัวนี้คันนี้ น่าจะประมาณ3 เมตร3 เมตร 50นะครับ แต่ความฟ้างนี่เท่าๆกันหมดนะครับ เดี๋ยวเรารอดูคันขาวขึ้นนะครับผม ว่าเสียงจะโหดขนาดไหนนะฮะ แล้วก็ค่อยจบคลิปนะครับจะได้ไปตักดินนะฮะ แล้วก็ไปถ่ายในเก๋งหลายๆคนชอบชื่นชอบกันนะครับในเก๋งนะฮะ ขับไปด้วยอธิบายไปด้วยนะฮะ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับสาลูกนี้นะฮะ ก็น่าจะไม่เกินอีก2 วัน 3 วันนะครับ ก็น่าจะจบ โอ้โชคดีมากเลยนะฮะที่ฝนไม่ตกเลยนะครับที่เขามาทำนะครับ แม่มายืนมองบุงกีเจ้าเน็กเจนสวยงามซะเหลือเกินนะฮะ บุงกีรูปทรงที่ดูแล้วค่อนข้างจะแข็งแรงแข็งแกร่งนะฮะ แล้วก็เสียงค่อนข้างจะนิ่มมากเลยนะฮะ ทำไมเวลาเราขับเองทุกวันทุกวันรู้สึกว่ามันรถมันช้าลงช้าลง มันเป็นเพราะความรู้สึกหรือเปล่านะฮะความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่า จริงๆรถไม่ได้ช้าลงนะรถเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เอ้า ยักษ์เขียวอุ้ย ยักษ์เขียวนะครับ เครื่อง 6HH 210 แรงม้าจะรอดหรือไม่รอดงานนี้โอ้ยเกือบหมดนะครับท่านผู้ชม โอ้โห สุดจัด อ๋อเจ้าฮีโน่นะฮะ อยู่ทีมนี้ก็มีฮีโน่อยู่คันเดียวนะครับแต่ฮีโน่คันนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับแรงมากๆเลยนะฮะ remap ดูการขึ้นบอแล้วโหไม่มีเสียงไม่มีตกนะครับ ดีนะรถเทอร์โบนี่มันสุดยอดจริงนะผม เนี่ยรถเนี่ยทรงเนี่ยครับสวย ใครที่หาซื้อรถดำนะหาซื้อทรงแบบเนี้ยกระบะประมาณนี้นะครับ คือกระบะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากไม่หนามากอ่ะคือมันไม่หนักรถไม่แบกน้ำหนักรถ ลำพังกระบะใหญ่หนักแล้วก็ใส่ดินก็หนักเพิ่มอีก ทีนี้มันก็จะกินเครื่องกินกำลังรถเยอะนะครับแต่ถ้ากระบะทรงเนี่ย ทรงกระบะเนี่ยกับทรงกระบะคันขาวพอๆกันนะครับ ทรงประมาณนี้สวยไม่หนักรถไม่ใหญ่เกิน แล้วก็ไม่เล็กเกิน กำลังใช้นะฮะ กระบะ6ล้อดีๆนี่ต้องประมาณสัก3เมตร3เมตร3เมตร50 3เมตร50 3เมตร60นะประมาณนี้นะครับกำลังสวยแล้วก็ความฟ้างประมาณ2เมตรกว่า ดูเอานะครับผมดูในสายตาเอานะฮะ บางคันนี่โอ้ยทำมายาวนะกระบะไม่รู้ทำมาวิ่งอะไร เนี่ยรถดินมันต้องกระบะประมาณนี้แล้วก็ดำตั้งๆดินไม่ค่อยติด เอาเจ้ายักษ์ขาว พ่อหัวลากแหม รถไถช่างเกะกะซะเหลือเกินโอ้โห คลิปนี้ยังพากมันมากเลย เอา ฟังเสียงซะก่อนนะฮะลั่นมาเลยนะฮะ โอ้ย โอ้ยหมดไหมหมดไหมหมดไหม โอ้โหไม่หมดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ